ครับสวัสดีครับ ตามติดชีวิตบ้านๆพบกับช่องเดินตามฝันวันละเพลงในแอดอุดรนะฮะตอนนี้เรายืนอยู่ที่เขื่อนพลวงนะครับ นี่ครับ ด้านบนจะเป็นเขานะครับ เขาเรียกภูเขาเขาคิชฌกูฏนะฮะ โน่นจะมีนักท่องเที่ยวมาจอดรถไว้ตรงนี้เราจะเดินขึ้นเขา นี่ครับ พาชมวิว เขื่อน นู่น ตอนนั้นผมเคยขึ้นไปทีหนึ่งแล้วครับ วันที่31นะฮะ31 มกรา นะครับ วันนั้นขึ้นเขาคิชฌกูฏ นั่งรถขึ้นไปแล้วก็เดินต่ออีก3 กิโล นะฮะถึงยอดเขา แต่รู้สึกวันนี้จะมี คนจะเดินขึ้น จากจุดเริ่มต้นตรงนี้เลยฮะทางขึ้นเขา ที่มองเห็นอยู่คือตลาดพวงวัดพวงนะครับ เดี๋ยวซูมให้ดู นี่ครับ ครับ บรรยากาศสวยงามมากนะฮะดูด้วยตาเปล่า เมื่อกี้ฝนเพิ่งตกผ่านไปหมาดๆนะครับ เมื่อกี้ผมเข้าไปหลบฝน นู่นใต้พุ่มไม้นะ <laughs> พอจะได้ไม่เปียกฮะแต่ก็โดนเม็ดฝนอยู่ เนี่ยฮะรถลงเขามาแล้วครับ เนี่ยตอนลงตอนเนี้ยเสียวมากนะครับ หักลงมานิดนึงว่าจะหักตกตรงนี้เนี่ยไม่ใช่นะครับ นั่นไล่กันลงมาแล้วฮะ ถ้าขึ้นอยู่บนรถอ่ะเสียวมากนะครับ เนี่ยรถจะเสียวช่วงที่ ขาขึ้นสวนทางกันเนี่ยครับ รถจะขึ้นลงขึ้นลงตลอดเวลาเลยนะฮะเนี่ยทุกเป็นช่วงๆช่วงๆนะคนมาขึ้นเขาวันนี้เสาร์อาทิตย์คนเยอะ บรรยากาศน่าหวาดเสียวมากนะฮะ สำหรับคนที่ไม่เคยขึ้นนะ เราไล่ตูดกันไปเรื่อยๆนะฮะ นี่ครับรถทยอยทยอยขึ้นกัน ต้องขึ้นกันเป็นชุดๆๆฮะ ตามตูดกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะฮะ บางคนขึ้นตอนเนี้ยกลับลงมาตอนเช้าก็มีนะครับ บรรยากาศน่าหวาดเสียว <laughs> มองดูสันเขื่อนแล้วก็ สวยครับบรรยากาศ ผ่านไปผ่านมาทางนี้ฮะทางจันทบุรีนะครับ แวะมาได้นะฮะ มา ขึ้นเขาคิชฌกูฏกันหน้านี้เป็นหน้า เปิดขึ้นเขานะฮะตั้งแต่29รู้สึกมกรานะฮะถึง29มีนานะครับก็ปิดเขา ไม่ให้ใครขึ้นไปแล้วนะครับ นี่ครับ ช่วงนี้อยู่ในช่วง เปิด เขานะครับ ให้ชมบรรยากาศ ชิวๆครับ มาอีกแล้วนะครับ2คัน 3คัน4คันที่มองเห็นเดินตามกันมาเนี่ยครับ ไม่ใช่เดินตามมา แล่นน้ำกันมาฮะวิ่งตามกันมานะครับสำหรับคนขึ้นเขา มันจะมี จุดจอดรถอยู่วัดพวงที่หนึ่งฮะสำหรับรับคนขึ้นเขาแล้ววัดกระทิงนะครับ ที่นั่นก็ เลยไปอีกหน่อยหนึ่งฮะ จุดบริเวณนี้ก็เห็นรถขึ้นตลอดแล้วฮะเสียงบีบแตรตลอดเป็นระยะระยะ สวัสดีกับช่องเดินตามฝันนะครับ วันละเพลงเดินตามติดชีวิตบ้านๆของNaAtอุดรนะครับฝากเพลงไว้ด้วยนะครับสำหรับเพลงเดินตามฝัน นะครับเหนื่อยล้าเหลือเกิน เดินทางมาไกล ไม่มีจุดหมาย เดินตามเพียงฝัน เหนื่อยล้าอ่อนแรงหมด แรงตามทัน สิ่งที่ใฝ่ฝัน อยู่ไกลเหลือเกินนะครับฝากไว้ด้วยครับ ตัดภาพมาดูฮะรถกำลังขึ้นเขา2คันตามมา แล้วก็ตามด้วยรถกำลังจะลงเขาอีก1คันนะครับ สวนทางกันนะครับ ณจุดสวนทางนะครับตรงนี้จะเสียวมากนะฮะเวลาเราขึ้นไป ทางขึ้นทางลงเนี่ยครับ มีผ่านไปตรงนี้ก็มีการบีบแตรฮะ เพื่อขอ พรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ขอขึ้นเขานะครับ ขับตามตูดกันไปเรื่อยๆ ทางขึ้นยอดเขานะครับ มาดูมุมนะฮะ มุมที่รถลงนะฮะ รถกำลังจะวิ่งลงนะมุมนี้ถ่ายถ้าเรายืนดูกัน จะเสียวมากนะฮะถ้าเป็นแต่ว่าในกล้องอาจจะดูธรรมดานะครับ เสียวมากกลัวรถลื่นนะฮะกลัวถนนลื่น ตามติดชีวิตบ้านๆพามาชมนะฮะ เขา บรรยากาศ สวยงามของเขา คิชฌกูฏนะครับหน้าเทศกาล พา FC มาดู บรรยากาศสวยงามมาก ครับ ขึ้นมาอีกแล้วฮะมุมหนึ่ง สองคันตามติดกันมา ตามติดชีวิตบ้านๆนะฮะ กับการเดินทางขึ้นเขาคิชฌกูฏ นะฮะ รถ นะฮะ กระบะ เขาทำมาอย่างดีเลยฮะ ทำแบบ สำหรับขึ้นเขาโดยตรงนะฮะ นักขึ้นเขาแล้วโชเฟอร์ที่ กำลัง ขับรถอยู่นะครับ ผ่านการฝึกอบรมมาอย่างดีนะครับ ก่อนที่จะ เปิดทำการ ให้ขับรถขึ้นเขานะ ใช้เวลาการฝึกซ้อมแล้วก็ อบรม กันอย่างดีนะฮะแล้วก็คนที่ขับ เคยขับมาเป็น ตั้งนานนะเป็น10 ปีนะครับ รับรองว่าปลอดภัยนะครับ ก็ขอชวนเชิญนะฮะ FC แล้วก็ ท่านที่ชมอยู่นี้ทั้งหลายให้ มาขึ้นเขาคิชฌกูฏนะฮะเพื่อมาทำบุญดูรอยพระพุทธบาทนะตามรอยเท้าพระพุทธบาท ของยอดเขาพิชิตยอดเขาคิชฌกูฏกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เราจะลาไปด้วย รถกำลังขึ้นเขานี่ครับ คลิปนี้ก็ขอยุติไว้เพียงแค่นี้ครับ บ๊ายบาย